มากินข้าวเด้อจ้า พี่น้องจ้า กินข้าวกับ Maewhan นะคะทุกคน Maewhan ได้แตงโมแล้วก็ปิ้งปลาเด้อพี่น้อง นี่นะคะ แตงโมเด้อ ปิ้งปลาแล้วก็มีแจ่วบองนะคะทุกคน นี่ แจ่วบองเด้อ มาจ้ะทุกคน กินข้าวกับ Maewhan นะคะ ข้าวร้อนๆ นะคะทุกคน นี่เด้อ ย้ายลงก่อนนะคะทุกคนจ้ะ ปิ้งปลาขาวนะคะ นี่ แล้วก็ข้าวร้อนๆ นะคะทุกคน นี่มีขนมด้วยเด้อ มีขนมด้วยนะคะทุกคน นี่แจ่วบองเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้า นี่ข้าวนะคะทุกคน Maewhan จะกินให้ดู นี่นะคะทุกคน ปิ้งปลานี่แหละ ปิ้งใหม่ๆ ร้อนๆ นะคะทุกคน เดี๋ยว Maewhan อร่อย อร่อยมากทุกคน เนาะ เนี่ย มีขนมด้วยนะ แล้วก็มีแตงโมเนาะ มาจ้ะ ข้าวร้อนๆ กินด้วยกันนะคะทุกคน นี่ยังไม่ได้เอาออกจากหีบเลยทุกคน เพราะว่า นี่นะคะทุกคน Thank you หลายเด้อทุกคนจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ แตงโม มา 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 อร่อย อร่อยทุกคน